มื้อนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอีกแล้วพี่น้อง หมูสับต้มยำ วัตถุดิบของเรา มะนาว ลูกชิ้น ต้นหอมผักชี กระเทียมเราก็โขลกเรียบร้อยจ้า เตรียมกุ้งหมึกจ้า ก่อนอื่นเจียวกระเทียมก่อนพี่น้อง เจียวกระเทียมให้เหลืองจ้า อยากกินอีกแล้วพี่น้อง เมนูนี้ ชอบเส้นชอบเส้นจ้ากำลังเหลืองเลยพี่น้อง เหลืองเหลืองจ้า เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยพี่น้อง กระทะที่เฮาขัวไอเจียวกระเทียมแล้วก็เอาน้ำใส่ไปเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ไปประมาณนี้แหละน้ำพี่น้อง กุ้งหมึกเราก็พร้อมจ้า พร้อม หมึกเราก็พร้อม โอ้ยหมูสับพี่น้องเว้ยกันเลยพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง ใส่หมูสับลงไปเลย ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ต้มให้มันอันนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ใส่รสดีลงไปพี่น้อง เพิ่มความนัว ใส่ถั่วพี่น้อง ถั่วลิสง ตำแหลกๆแล้วก็ใส่พี่น้อง แล้วก็โคเรจ้า ปลาหมึก ปลาหมึกนี่เราสิใส่หลังเลยพี่น้อง ปลาหมึก ใส่น้ำมะนาวลงไปเลย ชอบเปรี้ยวเขาก็เติมอีกพี่น้อง แต่เราใส่ประมาณนี้ก่อน กระเทียมเจียวพี่น้อง ใส่ กุ้งหมึกลงไปเลย พวกนี้มันสุกง่ายพี่น้อง ใส่ไปเลย เออ เต็มกระทะเลยพี่น้องทีนี้ กุ้งหมึกเรา ตั้ง ใส่ใส่ไปเลย เราก็ชิมดูนะจ๊ะว่าจะเปรี้ยวหรือเปล่า ต้มยำหมูสับ ทะเล <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มยำหมูสับทะเล นี่พี่น้องแซ่บบ่ คุณนะโอ้พ่อ เทเลยจ้าเว้ย โอ้พี่น้องน่ากินบ่ ใส่เลย เสร็จเรียบร้อยจ้า